เอาละวันนี้เรามาคุยเรื่องของการเกษตรเกี่ยวกับสัตว์น้ำมั่งดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำที่เราเลี้ยงไว้เพื่อการเกษตร เพื่อเศรษฐกิจเป็นบ่อเป็นรองบ่อ หรือเราจะเลี้ยงเพื่อความสวยงามก็ตาม ถือว่าเป็นสัตว์ทางน้ำทั้งนั้นเลยนะครับ ผมไม่ได้สโคปเพียงแค่สัตว์บ่อเดียวนะ เป็นปลาตู้ เป็นกุ้งสวยงาม เป็นปลากัด หรือจะเป็นปลาดุกกบ แม้กระทั่งหอยอะไรก็ตามครับที่อยู่ในน้ำอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ทั้งนั้น คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าสัตว์น้ำทุกชนิดเนี่ยมันก็มีชีวิต เพราะนั้นสารอาหารที่มันต้องการเนี่ยก็เหมือนกับมนุษย์เรานี่แหละครับผมสารอาหารอาหารการกินหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนกันเลย มันอยู่ที่อาหารครับ ซึ่งบริษัท Join&Coin ไม่มีอาหารสัตว์ขายนะ ต้องบอกงี้ก่อนนะครับ แต่เรามีอาหารเสริมสำหรับสัตว์น้ำย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่คืออาหารเสริม แต่สุขภาพสัตว์น้ำของเพื่อนจะดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับอาหารหลักด้วยนะ อาหารเสริมเนี่ยจะช่วยให้มันเติบโตเร็วขึ้น แข็งแรงมากขึ้น ลดอาการตาย การน็อกน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Join&Coin ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ 4 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกเลยครับ นั่นคือไดแคล ไดแคลตัวนี้เนี่ยเป็นแคลเซียมฟอสเฟตนะฮะ เป็นแคลเซียมที่สกัดมาจากดิน อินทรีย์วัตถุต่างๆ สกัดออกมาได้เป็นแคลเซียม ถามว่าแคลเซียมจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำไหมจำเป็นครับ เพราะสัตว์น้ำทุกชนิดมันก็มีกระดูก ไม่มีกระดูกก็มีเปลือก มีกระดอง มีอะไรพวกนี้ แคลเซียมจะทำให้ส่วนนี้มันแข็งแรงมากขึ้น ถ้าเป็นปลาเกล็ดก็จะแข็งแรงมากขึ้น มันเป็นแคลเซียมบำรุงอ่ะ เหมือนตัวเราเองอ่ะ พอแก่ตัวไปเราก็ต้องกินแคลเซียมเพื่อบำรุงกระดูก บำรุงฟัน บำรุงอะไรพวกนี้ครับ เหมือนกันเลย สัตว์น้ำก็จำเป็นต้องมีแคลเซียมเหมือนกัน แล้วแคลเซียมนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับสัตว์น้ำด้วยนะฮะ เพราะถ้าเกิดว่าแคลเซียมไม่แข็งแรง เปลือกก็จะไม่แข็ง โอกาสในการตายก็จะเพิ่มมากขึ้น ถ้าแคลเซียมไม่แข็งแรง มันก็จะลอกคราบได้ช้า เติบโตได้ช้า ลอกคราบได้น้อย ความถี่น้อยลง ก็โตช้า ไซส์มันก็จะไม่เสมอ เพราะบางตัวก็แคลเซียมพอ บางตัวแคลเซียมไม่พอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์ที่มีเปลือก อย่างเช่นกุ้ง อย่างเช่นปู อย่างเช่นหอย อะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการให้แคลเซียมฟอสฟอรัสหรือแคลเซียมฟอสเฟตในไดแคลเนี่ยจึงจำเป็นอย่างยิ่งครับในการที่จะเสริมความแข็งแรงให้กับสัตว์น้ำของเรา พอสัตว์น้ำของเราแข็งแรง มันก็จะรู้สึกสดชื่น ลดอาการตายลง เติบโตได้เร็วมากขึ้นทำให้เขาเจริญอาหารและดูดซึมสารอาหารได้ดีมากขึ้น เปลือกผิวแข็งแรงโตไวไซส์เสมอลดอาการน็อกน้ำนี่คือคุณสมบัติของไดแคลนะครับ ตัวต่อมาครับนั่นคือผงแร่ธรรมชาติสเปนซี่ เจ้าตัวผงแร่ธรรมชาติสเปนซี่เนี่ยผลิตมาจากแร่ธรรมชาติโดยแท้เลยครับ เราเอามาจากชั้นหินแร่สกัดออกมา มีคุณสมบัติอย่างเดียวเลยครับ นั่นคือเปลี่ยนน้ำธรรมดาให้เป็นน้ำแร่ เราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าถ้าเกิดว่าสัตว์น้ำของเราได้เลี้ยงอยู่ในน้ำแร่มันจะมีสุขภาพที่ดีมากๆเลยถ้าเป็นตามธรรมชาติเนี่ยน้ำตกเอยอะไรเอยมันมีแร่ตามธรรมชาติอยู่แล้วจริงไหมแต่ถ้าเกิดว่าสัตว์น้ำที่อยู่ในบ่ออยู่ในตู้เนี่ยเราจะเอาแร่มาจากไหนล่ะเพราะมันไม่ได้เป็นน้ำธรรมชาติจริงไหมยิ่งเป็นน้ำบาดาลหรือน้ำบ่อหรืออะไรพวกนี้เนี่ยความเป็นแร่มันก็จะน้อยลงถึงแม้ว่าเราจะเอาจากแม่น้ำลำคลองแต่มันไม่ใช่น้ำต้นสายความเป็นแร่มันก็จะลดลงไปอีกเพราะฉะนั้นการที่เราจะเพิ่มแร่ธาตุให้กับน้ำเนี่ยเราก็จำเป็นต้องใช้สเปนซี่ครับในการหว่านเพื่อเพิ่มแร่ธาตุธรรมชาติให้กับสัตว์น้ำก็ทำให้สัตว์น้ำเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นลดอาการเครียดครับเจริญอาหารสีสันสวยงามคือหลักๆของเขาอ่ะมันลดอาการเครียดให้กับปลาแล้วก็ช่วยปรับสภาพน้ำด้วยพอสัตว์น้ำไม่เครียดสีสันของเขาก็สวยงามแข็งแรงกินอาหารได้อิ่มท้องมากขึ้นมีอารมณ์ในการสุนทรีหรือเจริญอาหารได้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองลดค่า pH ในน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคขยายพันธุ์ได้ดีเพราะความเป็นกรดเป็นด่างในน้ำจะส่งผลต่ออัตราการขยายพันธุ์ของเชื้อโรคต่างๆและถ้าเกิดว่าเชื้อโรคมันเติบโตได้ดีสัตว์น้ำเราก็จะเกิดความเครียดและก็จะตายง่ายในที่สุดนะครับแล้วก็ยังช่วยชะล้างสารพิษสารตกค้างที่อยู่ในน้ำได้อีกด้วยนะพวกสารพิษหรือสารอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสารเคมีเจ้าตัวพวกนี้จะเข้าไปจับแล้วก็ดึงลงต่ำเพื่อทำลายให้มันสิ้นฤทธิ์ลงนะครับตัวต่อมานั่นคือฮิว3ฮิว3นี่ถือว่าเป็นพระเอกเลยนะครับสำหรับสัตว์น้ำต่างๆใครที่มีสัตว์น้ำเนี่ยแนะนำว่าจำเป็นต้องใช้ฮิว3มากๆครับฮิว3คือไคโตซานที่ผลิตมาจากเปลือกหอยเปลือกปูเปลือกกุ้งกระดองหมึกต่างๆทำมาเป็นพอลิเมอร์ครับมันจะเป็นฟิล์มเคลือบส่วนต่างๆในน้ำในระบบนิเวศนะฮะแต่การเคลือบนี้ไม่ใช่เคลือบแล้วมันอันตรายมันจะไปเคลือบเชื้อโรคต่างๆเชื้อโรคที่มันขยายพันธุ์อยู่เนี่ยพอใส่ฮิ้วลงไปปุ๊บฮิ้วมันจะเข้าไปจับทันทีครับเพื่อไม่ให้เชื้อโรคเหล่านี้มันขยายตัวก็จะส่งผลทำให้ลดอัตราน้ำเน่าได้สูงมากๆเพราะว่าเชื้อโรคมันขยายตัวไม่ได้จริงไหมก็จะทำให้บ่อของเราเนี่ยสะอาดมากขึ้นปลาก็ไม่เครียดลดอาการโรคหมักหมมในบ่อเลี้ยงของเราแถมยังช่วยปรับค่า pH ในน้ำด้วยพอปรับค่า pH ให้เป็นกลางปุ๊บเชื้อโรคมันก็อยู่ไม่ได้มันก็จะตายในที่สุดนั่นเองนอกจากนี้นะฮะยังช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีนะฮะหรือแพลงก์ตอนศัตรูร้ายสำหรับพวกเชื้อโรคต่างๆแล้วก็เป็นอาหารชั้นดีสำหรับสัตว์น้ำต่างๆอีกด้วยเพิ่มไฮโดรเจนออกซิเจนในน้ำให้เกิดความภาวะสมดุลมากขึ้นลดอาการลอยหัวหรือสัตว์น้ำเกาะขอบบ่อลดอาการเครียดนะครับเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับสัตว์น้ำของเราด้วยพอสัตว์น้ำได้กินน้ำที่มีฮิ้วพอลิเมอร์เหล่านี้ก็จะเข้าไปเคลือบบริเวณตั้งแต่ปากลงไปถึงกระเพาะสู่ระบบทางเดินอาหารย่อยเข้าไปสู่ระบบการย่อยอาหารก็จะทำให้สัตว์น้ำของเราเนี่ยลดอาการการเกิดท้องเสียก็จะทำให้สัตว์น้ำสุขภาพดีกินอาหารเก่งขึ้นโตไวไซส์เสมอ สีสันสวยงาม ช่วยปรับสภาพในน้ำได้ด้วย และจะทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยเก็บได้ไวมากขึ้น ก็จะลดคอสในการดูแลสัตว์น้ำของเราได้อีกเยอะแยะเลยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเก็บช้าไป 1 วัน เราก็ต้องเลี้ยงมันอีก 1 วันแบบนี้เป็นต้น เนี่ยคือสรรพคุณของฮิว3ครับ และตัวสุดท้ายคืออาหารดิน อาหารดินเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงแบบบ่อเป็นบ่อดินนะครับ มีคุณสมบัติในด้านของการช่วยปรับสภาพก้นบ่อให้มันสมดุลครับ เตรียมดินก่อนที่จะลงสัตว์น้ำเพิ่มจุลินทรีย์ เพิ่มแพลงก์ตอน เพิ่มอินทรีย์วัตถุต่างๆ ก่อเกิดจุลินทรีย์ที่ดีครับ และจุลินทรีย์ที่ดีเหล่านี้มันก็จะไปกัดกินเชื้อโรคที่มันตกค้าง แล้วก็ปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของก้นบ่อได้ดีอีกด้วย ก็จะช่วยเพิ่มสารอาหารหรือเพิ่มอาหารให้กับบ่อนั้นๆ ให้อุดมสมบูรณ์มากขึ้น พอเราเอาสัตว์น้ำอนุบาลลงไปปุ๊บเขาก็จะมีอาหารให้กิน เพียงพอในช่วงตอนตั้งไข่เลยพอดี และนี่แหละครับคือ 4 สินค้าหลักๆ ที่เป็นอาหารเสริม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเลี้ยงดูสัตว์น้ำของเราให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้สัตว์น้ำเป็นอันตราย ไม่มีสารเคมี แล้วก็ไม่ได้ทำให้เนื้อหนังของมันยุ่ยเละเทะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับ ไม่เกี่ยวกันเลย มันคนละเรื่องกันเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองพิจารณาตามสรรพคุณ หรือคุณสมบัติของแต่ละตัว เพื่อนๆก็จะทราบว่าเมื่อใช้สินค้าเหล่านี้สัตว์น้ำของเพื่อนจะได้อะไร หลังจากการใช้สินค้าของ Join&Coin ครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแบบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะเล่าเรื่องสัตว์บกบ้าง พวกปศุสัตว์ต่างๆนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ